ลุยกันต่อครับ ไอ้หนุ่มหกล้อชอโชคดีชนกิจ
เอาแล้วพี่ ผู้ใดวะ ว่าเมนเราขับเหรอวะ
แจ็คเหลียง
เขาบีบเหรอ
ตามออกไปครับเสียยุง หนุ่มเต๋อตามมา
บีบต้องเขาทำไม แต่ว่าแต่ ตื่นบ่มวนวะ
คือว่าบ่มวน
บ่ดังโปดโปดคือรถไฟ
มวนนั่นแหละแตะมวน
โปดโปดนี่นะ <laughs> มื้อนี้ขี้ลายอย่าทายวู้
เบาะซ้ายที่นั่งเมีย
ทายมืองามๆเนี่ย
เสบียงนี่เยอะเหลือเกิน ช้างน้อยก็มี
ช้างน้อยเป็นของโปรดตี๋เล็ก บ่เป็นของข่อยเด้อเจ เดี๋ยวเจอ้อยมาเห็นก็สิว่าโอ๊ยเฒ่าสิตายแล้วกินช้างน้อย
ของข่อย
ผัวข่อยเจเรามากินช้างน้อยข่อยไปทวีกิจเลยซื้อมาฝาก
ของโปรดเลยเลยนี่บ่จังเจ
กับอันนี้ผัวจมว่าหน้ากระจกไล่ข่อยก็ซื้อมาให้
ดีมาก
เหลืออยู่แนวหนึ่งจมแต่ข่อยบ่หาให้
เป็นหยัง
ผู้สาวงามๆหาให้บ่ได้
มาแจกตั๋ว
กระจกอุ้ยกระจกบ่เสีย
เอาปล่อยตัวแล้ว
ไปเปลี่ยนน้ำเขาเถอะแม่ <laughs> เขาพาเห็ดแหม เขาพาเป็ดแหม
เป็ดเป็ดติ
เออตอนขึ้นบ่อสามเทีย
เป็ดบ่ได้
เพราะว่าเอาเลยเอาใช่เนาะ <laughs> เอาปลาหยอดปลาเห็ด
เอาแล้วใช่บ่ บ่
เออ ก็ห่อน ตอนเช้าหนาวจนว่าปากสั่นบ่กล้าเปิดฮอดแอร์ ตกไปมาก
ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ตกไปมากว่าแม่ได้สิถอดผ้าวะ
เป็นหยัง
ใกล้สิถอดแต่มันร้อน แต่ว่าแอร์เย็นอยู่ โอ้ปากแตกมื้อเช้าหนาวแห้งลมทอปากแตก
เช้าถึงเที่ยงเราไม่ได้เปิดแอร์เลย
แล่นรอบเช้าบ่ได้เปิดแอร์เลยเนาะ
เพราะว่ามันหนาว
บีบแตรนี้
พอยอดมาแล้วพอยอดไวเหลือเกิน
แสดงว่าเราสปีดตอนบ่าย
ฝุ่นตลบเลยฝุ่นตลบเลยพอยอด พ่อยอดนี่จวดไม่เกรงใจวัยรุ่นเลย อาวุโสสุดในทีมนะครับพ่อยอด
พรุ่งนี้พ่อยอดจะไปไหน
ฮะ
<laughs> กูชายตอนกิน
เป็นหยัง
มืออื่นพ่อยอดว่าพ่อยอดจะไปไหน
วิ่ง มาราธอน เสียยุงเทเสร็จก็กลับมาแล้ว เส้นทางอีกยาวไกล น่าจะอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งละครับ ตลอดแนวที่ปักไม้นี่แหละ นี่คือจุดที่จะเท ก่อนหน้านี้ก็เทเสร็จแล้วก็ปักไม้ ปักไม้เสร็จเทต่อ เทต่อเดี๋ยวปักไม้อีกครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ปักเลย น่าจะอยู่กันยาวๆครับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ ไอ้นมฉีกตัว หายจ่อมลงไปในน้ำนั่นแหละ เดี๋ยวมาค่อยๆเต็มขึ้นมาครับ เทขยับไปเรื่อย
รดน้ำ คือสิดีเนาะ
หนุ่มเต๋อมา
ไงหรือว่า
กลับเข้าบ่อ ลุยต่อแล้วครับ สวนทางกับพยอด ดันขึ้นมานะครับเสียยุงครับ ที่บ่อนี่ก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ต้นสุดหล่อ ส่วนจุดเทดินก็เป็นหน้าที่ของเสียหนุ่ม รอสัญญาณแต่ดังอย่างเดียวครับ ปีกเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น ปีกแล้วปีกแล้วจวด ไล่ตูดมาติดๆครับหนุ่มเต๋อ ไปเรื่อยๆทรงนี้แหละครับ ก็น่าจะได้อยู่อีกเดือนนึง งานที่นี่ถือว่าเป็นงานที่ยาวนะครับ ภารกิจยาวไกลแน่นอน งานเดินเงินดี ท่อก็ลั่นเฉพาะตอนขึ้นบ่อนี่แหละครับค่อนข้างชันหน่อย นอกนั้นก็ปกติ เฮงๆรวยๆมันๆทุกทีมครับ ชุดนี้ชอโชคดีชนกิจบวกนอพันธิพานะครับตี๋เล็กลาไปก่อนคลิปนี้ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ